ตอนที่แปดสิบเจ็ด งดงาม เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทหารหลายคนก็ขมวดคิ้ว องค์หญิงไปซีเหรินมีชื่อเสียงมากมีข่าวลือว่านางโหดเหี้ยมและเชี่ยวชาญภาษาหลายร้อยภาษา ราชวงศ์เฟิงเซินที่ยิ่งใหญ่ได้กลายเป็นหนึ่งในราชวงศ์หกเทพเนื่องจากการดำรงอยู่ของนายพลที่ได้รับชัยชนะตลอดกาล และบันทึกชัยชนะที่เคยมีมาของนายพลที่ชนะตลอดกาลก็แยกออกจากเจ้าหญิงคนนี้ไม่ได้ บางคนถึงกับบอกว่านายพลฉางเซิงได้รับฉายาว่าเป็นกษัตริย์แห่งหนานซานและเป็นเจ้าหญิงผู้อยู่เบื้องหลัง ข้าไม่รู้ว่าข่าวลือนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าเจ้าหญิงไปซีเหรินไม่ควรประมาททหารหลายคนมองหน้ากันไม่รู้จะทำยังไง หากเป็นคนจากราชวงศ์อื่นการสอบสวนจะไม่เข้มงวดมากนักแต่นี่คือบุคคลจากราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ดังนั้นเขาจึงต้องระมัดระวังให้มากขึ้น ขอให้ลงจากรถม้าของท่านท่านองค์หญิงไปซีเหรินเราต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบทหารก้มหัวแล้วพูด แน่ใจหรือว่าอยากให้ข้าออกไป เสียงขี้เล่นดังมาจากรถมาเสียงไพเราะมากทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนมีกรงเล็บบางตัวกำลังเกาหัวใจแค่จากเสียงของนางก็บอกได้เลยว่าน่ากลัว นางยื่นมือเรียวยาวและมีสีขาวนวลราวกับดอกชบาและค่อยๆดึงม่านรถออก ศีรษะของนางเอียงเล็กน้อยดวงตากลมโตมองออกไปคิ้วโค้งสวยปากสวยเป็นสีชมพูและมีเสน่ห์มีใบหน้าที่สมบูรณ์แบบและรอยยิ้มตื้นๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของนาง ด้วยรอยยิ้มนี้ปลาและห่านก็ล้มตายได้ทั้งประเทศ ผู้คุมหลายคนทนไม่ไหวปากของพวกเขาเปิดออกดวงตาของพวกเขาพร่ามัวและจิตใจกระโจนเข้าสู่ภวังค์องค์หญิงคนนี้สวยราวกับปีศาจ แม้แต่อูเจอตงที่เคยเห็นความงามมามากมายยังรู้สึกว่าแม่นางคนนี้สวยราวกับสัตว์ประหลาดการขมวดคิ้วและรอยยิ้มของนางก็มีเสน่ห์ราวกับว่าพวกเขากำลังจงใจล่อลวงผู้คนให้ทำบาป ความงามของนางแตกต่างไปจากของตงฟางโดยสิ้นเชิงทำให้อดไม่ได้ที่จะมีความอยากอันไม่พึงประสงค์ ทันใดนั้นอูเจ๋อตงก็ได้ยินเสียงน้ำหยดลงบนพื้นเขาหันศีรษะไปเห็นว่าสุนัขสีดำที่วิ่งออกไปกลับมาแล้วมันมองไปที่องค์หญิงที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติคนนี้น้ำลายหยดลงถึงพื้น อย่าทำให้ห้องข้าสกปรกอูเจอตงปิดปากสุนัขสีดำ สุนัขสีดำพึมพำและพูดว่าราชาแห่งหนานซานภรรยาของท่านข้าอยากจะเลี้ยงดูนาง อูเจ๋อตงประหลาดใจที่เจ้าสุนัขสีดำชื่นชอบเพียงนี้ สุนัขสีดำกลอกตาของมันไม่ต้องการคุยกับอูเจ๋อตงมันโน้มตัวเข้าไปใกล้ถ้วยใบสวยอันใหญ่โตมากขึ้นรู้สึกเหมือนอยากจะไปเลียมัน อูเจอตงจับหางของมันไม่ปล่อยให้มันก้าวไปข้างหน้าเพราะกลัวว่าน้ำลายจะหยดลงในถ้วยใบสวยของมันเอง ผู้คุมหลายคนตกอยู่ในความทรงจำอันแสนสุขและใบหน้าของพวกเขาก็ค่อยๆแดงก่ำขณะที่พวกเขากำลังจะทิ้งอาวุธในมือจู่ๆก็เกิดลมกระโชกแรง ทหารรักษากำแพงวังหลายคนที่ได้รับคัดเลือกกลับมามีสติอีกครั้งใบหน้าของพวกเขาแดงก่ำ หลังจากนั้นไม่นานหญิงสาวที่มีรูปร่างสง่างามก็ปรากฏตัวขึ้น นางมีลักษณะที่ละเอียดอ่อนและมีส่วนสูงชุดที่งดงามถูกผูกไว้ด้วยเข็มขัดสีน้ำเงินและมีจี้หยกห้อยอยู่รอบเอวนางเดินออกมาพูดว่า ข้าเป็นองครักษ์ฝ่ายซ้ายของตงฟางเราทุกคนกลับไปสู่ตำแหน่งเดิมกันเถอะ ซินหยาโบกมือและปล่อยให้ทหารหลายคนที่มีใบหน้าแดงก่ำกลับไปจากนั้นจึงเดินเข้าไปหาเจ้าหญิงไปซีเหรินบนรถม้าโดยกล่าวว่า ข้าเป็นองครักษ์ฝ่ายซ้ายของจักรพรรดิตงฟางที่เชิญเจ้าหญิงมาที่ราชวงศ์ต้าหวู่ที่ยิ่งใหญ่เมื่อสักครู่นี้ทหารองครักษ์ไม่เคารพท่านโปรดอย่าได้โกรธเคืองพะยะค่ะ ไม่เป็นไรพวกเจ้าไม่ต้องรับผิดชอบ เจ้าหญิงไปซีเหรินจ้องมองที่ซินหยานางคนนี้หน้าตาดีจริงๆดังนั้นนี่คือซินหยาแห่งเทพเจ้าทั้งสามของตงฟาง ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นผู้บังคับบัญชาของกองทัพนกพันตัวและเจ้าก็มีพลังมากข้ายินดีที่ได้พบเจ้า โปรดรอก่อนองค์หญิงไปซีเหรินยังมีคนที่ยังมาไม่ถึง นอกจากเชิญข้าแล้วเจ้ายังมีคนอื่นอีกหรือ ใช่พะยะค่ะซินหยาค่อมหัวแล้วพูด มันไม่ควรให้ข้าต้องรอนะ ช่วงเวลานั้นชายในชุดขาวขี่สายรุ้งม้าเร็วเท่ากับดาวตกและปรากฏตัวต่อหน้าซินหยาในทันทีข้างหลังเขามีชายสองคน อาจารย์ของข้ามีงานต้องทำและไม่สามารถมาด้วยตนเองได้ข้าเป็นศิษย์คนโตของท่านคังสุยเฟิงชายหนุ่มแนะนำตัวเอง ซินหยาทักทายและรู้จักบุคคลนี้ได้ยินมาว่าเขาได้รับมรดกทั้งหมดของชายชราแห่งเทียนซีและได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในกลุ่มซูโจว โดยไม่คาดคิดว่าเขามาที่นี่ซึ่งน่าทึ่งมาก องค์หญิงไปซีเหรินซึ่งปิดม่านในรถมาแล้วก็แอบประหลาดใจเช่นกัน ดวงตาของนางเป็นประกายและมีรัศมีชมพูปรากฏขึ้นในดวงตาของนางมองผ่านม่านรถและเห็นใบหน้าของหลัวเหออย่างชัดเจน ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะโชคดีพอที่จะได้พบกับลูกศิษย์สายตรงเช่นเดียวกับเจ้าหญิงไปซีเหรินการเดินทางของข้าจะไม่ไร้ประโยชน์ ในขณะนี้มีเสียงเก่าดังออกมา ทุกคนมองไปรอบๆและเห็นว่าล่ามจากอาณาจักรหมื่นปีศาจกำลังเดินมาจากระยะไกลเขาเป็นชายชราหลังค่อมถือไม้เท้าที่มีน้ำเต้าเล็กๆอยู่บนไม้เท้า ล่ามชื่อดังแห่งอาณาจักรว่านเหยาน้ำเต้าวายเขามาด้วยตัวเองโดยไม่คาดคิดองค์หญิงไปซีเหรินในรถม้าก็ลงจากรถอย่างรวดเร็ว ท่านไม่จำเป็นต้องลงจากรถเมื่อเห็นซินหยาและหลัวเหอแต่น้ำเต้าวายนี้ต้องได้รับการเคารพ ราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ประตูอมตะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พื้นที่ลึกลับและครอบครัวชนชั้นสูงหลายแห่งได้เผยแพร่ชื่อของเขา โดยอ้างว่าเป็นผู้ค้นหาความจริงทุกสิ่งได้และเป็นที่เคารพนับถืออย่างมากใบหน้าของชายชราเต็มไปด้วยความเมตตาและด้วยรอยยิ้มฟันเหลืองแก่ก็เผยออกมา ใครจะคิดว่าคนที่แต่งตัวแบบนี้โดยไม่มีเพื่อนเที่ยวจะได้พบท่านทั้งหลายที่นี่ ซินหยาไม่ได้พูดอะไรมากเกินไปด้วยการโบกมือเขาได้นำทุกคนไปยังใจกลางเมืองหลวงของราชวงศ์ต้าหวู่ ไม่ใช่ห้องของจักรพรรดิตงฟางแต่เป็นห้องโถงกลางที่จักรพรรดิมักจะจัดงานสำคัญสำคัญ ในห้องโถงด้านล่างมีองครักษ์ทุกตำแหน่งทั้งฝ่ายพลเรือนและทหารอยู่ตรงนั้น ที่ด้านบนตงฟางสวมชุดสีแดงที่งดงามนั่งตัวตรงเขานั่งบนนั้นสักพักแล้วในที่สุดซินหยาก็พาพวกเขาไปที่นั่น ซินหยาเป็นผู้นำ น้ำเต้าอยู่ตรงกลางหลัวเหออยู่ทางซ้ายและเจ้าหญิงไปซีเหรินอยู่ทางขวาทั้งสามคนเดินเข้าไปข้างในเมื่อพวกเขามาถึงใจกลางห้องโถงหลักทั้งสามก็หยุดและส่งมอบ เข้าเฝ้าจักรพรรดิตงฟางพวกเขาทั้งสามโค้งคำนับเป็นสัญลักษณ์ ตงฟางพูดสองคำเบาๆพรสวรรค์ทั้งสามเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ชายหนุ่มรูปงามนั่งบนบัลลังก์ นี่คือผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ในซูโจวซึ่งเป็นเมืองเดียวในราชวงศ์หกเทพที่ผู้ปกครอง ข้าได้ยินมาว่าในตอนแรกเมืองนี้เป็นเพียงราชวงศ์ต้าหวูเล็กๆและพัฒนาเป็นมหาอำนาจนับร้อยและในที่สุดก็กลายเป็นราชวงศ์แห่งเทพเจ้าในปัจจุบัน อาจกล่าวได้ว่าตงฟางคือตำนานของซูโจว เพียงแค่นั่งอยู่บนบัลลังก์สวมชุดสีแดงและไม่พูดเขาก็เต็มไปด้วยการบังคับอันไม่มีที่สิ้นสุดแก่ทุกคนแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแม้แต่เจ้าหญิงไปซีเหรินก็ยังอิจฉารูปร่างหน้าตาของเขาเห็นได้ชัดว่าเขามีบรรยากาศของจักรพรรดิผู้มีอำนาจเหนือกว่ามากและมันก็ผสมผสานกับความดึงดูดมีเสน่ห์ไปด้วยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเสน่ห์ตามธรรมชาติของเขาถูกบดบัง พวกท่านมาถึงที่นี่แล้วข้าคิดว่าซินหยาก็บอกกับพวกท่านสั้นๆแล้วราชวงศ์ของข้าได้ค้นพบอาณาจักรลับแห่งใหม่และค้นพบอักษรปีศาจโบราณที่เข้าใจยาก ข้าเชิญทุกท่านมาที่นี่เพราะข้าต้องการให้พวกท่านหาความหมายของคำเหล่านี้ตงฟางพูดและมองไปที่ซินหยา ซินหยาโบกมือของเขาคนทั้งสี่ก็ปรากฏตัวขึ้นด้านนอกพระราชวังโดยถือแผ่นหินยาวสองเมตรและกว้างหนึ่งเมตรอย่างระมัดระวัง จบตอนที่แปดสิบเจ็ด ตอนที่แปดสิบแปด หมอก ในราชวงศ์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ใจกลางพระราชวังกลางมีแผ่นศิลาที่แตกหักตั้งตระหง่านอยู่เหล็กเป็นสีดำโดยรวม แม้จะเป็นเพียงครึ่งเดียวแต่ความผันผวนของชีวิตบรรยากาศโบราณที่พัดผ่าน เพียงจ้องมองที่แผ่นหินสองสามครั้งดูเหมือนจะมีทะเลเลือดพลุ่งพล่านและภาพปีศาจวิ่งอาละวาด ลมหายใจสังหารที่น่าสะพรึงกลัวดูเหมือนจะมาจากยุคที่เก่าแก่ที่สุดโลกกำลังสับสนวุ่นวายเหล่าเทพกำลังต่อสู้กันก็ล่มสลาย องครักษ์และทหารที่มีสมาธิน้อยกว่าเล็กน้อยไม่กล้าจ้องมองที่ศิลาที่แตกสลาย ซินหยาชี้ไปที่แผ่นหินที่แตกแล้วพูดว่า นี่คือหินใหม่ล่าสุดที่มีปริมาณมากและมีตัวอักษรเยอะที่สุดยังมีหินที่แตกหักมากมายในอาณาจักรลับใหม่ที่ยังไม่ได้นำกลับมาหากจำเป็นข้าสามารถสั่งให้ใครก็ได้เพิ่มอีกสัก หน่อยได้ ไม่ต้องกังวลชายชราพิงไม้เท้าและโค้งงอก้าวไปข้างหน้าเพื่อดูแผ่นหิน ข้าได้ยินมาว่าอาณาจักรลับใหม่ที่ปรากฏในราชวงศ์นักรบที่ยิ่งใหญ่พืชคล้ายเถาวัลย์แปลกๆที่พุ่งออกมาจากพื้นดินสามารถทำร้ายผู้เป็นอมตะที่แท้จริงได้ ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเหลือเชื่อนี้และอาจารย์ก็ขอให้เขามาจากที่ห่างไกลหลายพันไมล์ มีสิ่งนั้นอยู่จริงมีพืชคล้ายเถาวัลย์แปลกๆอยู่ในใต้ดินของอาณาจักรลับใหม่นี้ซึ่งสามารถเติบโตในความว่างเปล่าและยากต่อการฆ่าทำลาย ขอดูหน่อยได้ไหมเขากล่าวอย่างขาวสะอาด ซินหยาเงยหน้าขึ้นมองดูจักรพรรดิบนบัลลังก์และถามความคิดเห็นของเขา เมื่อเห็นจักรพรรดิพยักหน้าซินหยาก็เอามือไปที่หน้าอกของนางเองแล้วขุดอะไรบางอย่างข้างในออกมา ทั้งองครักษ์ที่ทั้งพลเรือนและทหารต่างก็ก้มศีรษะทุกคนกลัวทนไม่ได้ที่จะมองตรงๆหลัวเหอตกตะลึงจ้องมองนางอย่างว่างเปล่านี่คือกลุ่มคนจำนวนมากนางกำลังทำอะไรอยู่หน้าอกของเขาสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องจนทำให้ใบหน้าของเขาแดงก่ำโดยไม่ได้ตั้งใจ ชายชราแสดงรอยยิ้มจางๆเผยให้เห็นฟันเหลืองๆของเขาช่างเป็นการกระทำที่หายใจไม่ออกจริงๆเจ้าหญิงไปซีเหรินมองดูหน้าอกที่สั่นเทาตลอดเวลาของซินหยาโดยไม่พูดอะไรมันค่อนข้างปั่นป่วนเล็กน้อยจริงๆตงฟางซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์มีใบหน้าที่สงบเขารู้ว่าซินหยาเป็นคนชอบทำให้คนรักครั้งหนึ่งเขาถามนางว่าทำไมถึงยัดของเข้าหน้าอกตลอดเวลา นางตอบอย่างแผ่วเบามีเนินเขาและหุบเขาอยู่ในอกและมีสวรรค์และโลกอยู่ในใจและเป็นเรื่องดีที่จะได้มีความมอดทนสูงอยู่ในนั้น เจอแล้วซินหยาหยิบขวดสีขาวขนาดเท่ากำปั้นออกมาจากหน้าอกของนางแล้วพูดว่า ทุกคนโปรดดูสิขวดนั้นมีเถาวัลย์อยู่ด้วย นางหยิบขวดสีขาวสะอาดแล้วหมุนเพื่อให้ทุกคนมองเห็นสิ่งที่อยู่ในขวดได้อย่างชัดเจนเจ้าหญิงไปซีเหรินก้าวไปข้างหน้าสองก้าวและวีดร่างเรียวก็จับมือของซินหยาแล้วแต่มัน เมื่อซินหยาจับอย่างเบามือขององค์หญิงก็คว้าขวดสะอาดไปจากมือของนางอย่างง่ายดาย จ้องมองเถาองุ่นที่อยู่ข้างในอย่างระมัดระวังและไม่เห็นว่ามีอะไรและวางขวดสะอาดสีขาวไว้ข้างหน้าหลัวเหอทันที หลัวเหอได้กลิ่นหอมจางๆกระจายไปที่จมูกของเขาเหมือนเด็กไร้เดียงสาหน้าของเขาแดงมือที่ยื่นออกไปถูกแช่แข็งในอากาศเขาอยากจะหยิบมันแต่ไม่กล้าหยิบมัน เพราะขวดถูกนำออกจากอกของซินหยา น้ำเต้าที่อยู่ข้างๆเขาดูไม่เหมือนเด็กน้อยไร้เดียงสาที่หยิบขวดสีขาวสะอาดไป นี่คือเถาวัลย์แห่งอาณาจักรลับใหม่เหรอ ชายชราไม่คิดว่าจะมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้มันดูธรรมดามากเขาจึงยัดขวดสะอาดเข้าไปในมือของหลัวเหอ หลัวเหอหยิบมันมาและวางขวดสีขาวไว้ในอ้อมแขนของเขาชายชราและเจ้าหญิงไปซีเหรินจ้องมองเขา ซินหยาตกตะลึงและพูดว่าเฮนั่นของข้า ข้าขอโทษท่าน หลัวเหอหน้าแดงหยิบขวดสะอาดสีขาวออกมาแล้วยื่นให้นางใบหน้าของเขาแดงระเรื่อ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นฉากเช่นนี้แม่นางคนนี้หยิบอะไรบางอย่างออกจากอกของนางโดยไม่ดูถูกใดๆทำให้เขาหน้าแดง ซินหยาหยิบขวดสะอาดสีขาวแล้วหัวเราะเบาๆนางรู้สึกว่าชายหนุ่มคนนี้ชื่อหลัวเหอถูกกลั่นแกล้งได้ง่ายมาก ทุกคนจงลืมตาแล้วมองมาที่ข้าคราวหน้าจะได้เห็นปาฏิหาริย์โปรดอย่ากระพริบตา ซินหยาพูดและยกฝาขวดสะอาดสีขาวขึ้นเถาวัลย์ในขวดมีชีวิตขึ้นมาทันทีและกระโดดออกมาภายใต้ข้อสงสัยของทุกคน เถาวัลย์ชิ้นหนึ่งเติบโตอย่างรวดเร็วในความว่างเปล่าเถาวัลย์ยังคงแผ่ขยายใบไม้สีเขียวเติบโตและแตกกิ่งอย่างต่อเนื่อง ชั่วเวลาครึ่งก้านธูปเถาวัลย์ขนาดเท่านิ้วชี้แผ่กระจายไปทั่วห้องโถงครอบคลุมพื้นที่ห้าเมตรไม้เท้าจะแยกทางปลายกิ่งแตกออกเป็นช่อดอกตูมกลม เมื่อทุกคนตกตะลึงดาบก็ปรากฏขึ้นในมือของซินหยาและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับข้านะทุกคนดูสิ ซินหยาไม่ได้ฟันเถาวัลย์ด้วยดาบซักเล่มเดียวแต่มันเป็นความต้องการของดาบก็หลั่งไหลออกมาในขณะที่พลังของดาบแพร่กระจายออกไปดอกตูมกลมๆที่งอกขึ้นที่ปลายหวายก็ถูกกระตุ้นด้วยรัศมีของการฆ่า เปิดช้าๆดวงตางอกออกมาจากตาเหมือนกับตาวัวหนามองโลกใหม่นี้ นี่มันบ้าอะไรเนี่ยชายชรารู้สึกประหลาดใจ อย่ากังวลยังมีอีกมาก ทันทีที่คำพูดของซินหยาจบลงดวงตาของวัวที่งอกออกมาจากดอกตูมเล็กๆก็เปลี่ยนไปอีกครั้งทันใดนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีแดงรัศมีการสังหารก็อบอวลไปในอากาศและเถาวัลย์ทั้งหมดก็หลั่งไหลออกมาจากความประสงค์ร้ายอันไม่มีที่สิ้นสุดและเริ่มโจมตีผู้คนในห้องโถง ซินหยารีบตรวจดูหน้าอกของนางหยิบขวดสะอาดอีกขวดออกมาแล้วเทเปลวไฟที่อยู่ในขวดนั้นลงไปและเถาวัลย์ก็ปลิวออกไปทันที นี่คือเถาวัลย์ที่พบในอาณาจักรลับใหม่เราเรียกมันว่าก้านเถาวัลย์เถาวัลย์ว่างเปล่าสามารถถูกเผาด้วยเปลวไฟได้ในตอนเริ่มต้นแต่เมื่อเติบโตถึงระดับหนึ่งมันก็คงกระพัน และอักษรโบราณที่อ่านไม่ออกเหล่านี้มาจากที่เดียวกัน ตราบใดที่เรายังหาภาษาปีศาจโบราณบนแผ่นหินเราก็อาจรู้ความลับและเราก็สามารถรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นเมื่อล้านปีก่อนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองชัดเจน ชายชราหลัวเหอและองค์หญิงไปซีเหรินพยายามค้นหาความหมายข้อความโบราณด้านบน จักรพรรดิโบกมือและขอให้องครักษ์ทหารออกจากห้องโถงไปก่อนการค้นหาต้องใช้เวลา หลังจากนั้นเขาก็เดินเท้าเปล่าก้าวลงจากบัลลังก์และดูว่าพวกเขาค้นคว้าหาความหมายภาษาปีศาจโบราณได้อย่างไร หลัวเหอตอนนี้เมื่อเขาเชี่ยวชาญแล้วสิ่งที่ขาดคือประสบการณ์ หลัวเหอหยิบกระดองเต่าแปดตัวออกมา ปล่อยให้กระดองเต่าลอยอยู่ในอากาศเขียนผ่านๆในเวลาเดียวกันพยายามอนุมานที่มาของแผ่นหินและคำนวณความเข้าออกของอาณาจักรลับใหม่ หลังจากจุดธูปไปครึ่งกระดองเต่าก็แตกหลัวเหอเริ่มไอเป็นเลือดใบหน้าของเขาซีดเขาเซและเขากำลังจะล้มลงกับพื้น ซินหยารีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อรองรับไหล่ของเขาพร้อมพูดว่า เกิดอะไรขึ้น ข้าเห็นเทพเจ้าองค์ใหญ่อย่างคลุมเครือโดยมือของเขาอยู่บนท้องฟ้าและเท้าของเขาอยู่บนพื้นดูเหมือนว่าเขาจะใช้กำลังบางอย่างเพื่อต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างและในที่สุดก็ถูกกลืนหายไป เมื่อเห็นสิ่งนี้หลัวเหอก็ถูกโจมตีด้วยพลัง โชคดีที่เขาถอยกลับอย่างรวดเร็วแต่เลือดของเขาพุ่งพล่านแต่ไม่มีปัญหาร้ายแรงมิฉะนั้นผลที่ตามมาคงหนักกว่านี้ ซินยาถามอีกครั้งว่าเจ้าเห็นไหมว่าเขากำลังแข่งขันต่อสู้กับอะไร หลัวเหอพูดด้วยริมฝีปากที่สั่นเทาตะลึง สิ่งสวยงามซินหยางมองไปที่หลัวเหอและพูดอะไรบางอย่างที่ยุ่งเหยิง มันเป็นหมอกหมอกน่ากลัวและมันเป็นหมอกเหมือนมีชีวิต ทำไมเสียงดังจัง ข้าขอโทษ ใบหน้าของหลัวเหอเปลี่ยนเป็นสีแดงนิ้วของซินหยาสะกิดไหล่ของเขาในตอนนี้ทำให้เขาอึดอัดดังนั้นเขาจึงควรอยู่ห่างจากนางชายหนุ่มยังคงต้องปกป้องตัวเองเมื่อออกไปข้างนอก เขาเดินไปหาชายชราและเจ้าหญิงไปซีเหรินแล้วพูดว่า ท่านได้เห็นอะไรไหม จบตอนที่แปดสิบแปด